สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวยั่วเธอนะคะ จะชวนทุกคนไปเก็บผักขี้เหล็กในสวนนะคะ มาแกงใส่หนังงัวนะคะ ไปกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนวันนี้ลูกชายหยุดนะคะ ก็เลยชวนกันไปเก็บขี้เหล็กในสวน ไปแล้วค่ะ ออกเดินทางสวนก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ติดกับบ้านเลย แล้วก็มีลูกน้องอีก3ตัววิ่งตามมีเงินมีตังแล้วก็หมูตุ๋น ไปช่วยเก็บด้วย นี่นะคะ ก็จะมีชะอมก็มีนะคะ แล้วก็มีทุเรียนปลูกไว้ ไม่รู้จะงามหรือเปล่า นี่ค่ะ ช่วยกัน มันสูงนิดนึงนะคะ ยอดอ่อนๆเลย แม่ก็จะดึงลงมาให้ลูกช่วยตัด นี่ คือแบบมองลงมาจากทางบ้านแล้วก็วิทำไมขี้เหล็กหน้าแกงจังเลย ยอดอ่อนๆ ก็เลยพากันมาหาเก็บ แล้วก็ลูกชายหยุดด้วย ก็เลยมาช่วยแม่ด้วยนะคะวันนี้ ตัดยอดอ่อนๆใส่ตะกร้า ในสวนนะคะก็จะมีกล้วย มีมะละกอ มีมะพร้าวนะคะ มีขี้เหล็ก คือแบบว่าในปลูกผสมผสานเลยนะคะ แล้วก็มีลำไยที่เราพาไปเก็บจักจั่นตอนนั้นนะคะ อยู่บ้านเราแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะทุกคน เมื่อก่อนอยู่ในเมืองซื้อทุกอย่าง พอมีโควิดก็กลับมาอยู่บ้านเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็หาเก็บอะไรกินปลูกเอง ตามสวนตามไร่นะคะ อ้าว ลูกชายหายไปแล้ว เก็บได้3ยอด <laughs> บอกร้อน หนีไปเข้าร่มแล้วจ้า ไปแอบอยู่ในต้นลำไยแล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะเลยไปเก็บมะเขือพวงนะคะ ยายบอกว่าใส่มะเขือพวงไปด้วย มันจะไม่ค่อยขมนะคะทุกคน เวลาต้มขี้เหล็กให้ใส่มะเขือพวงลงไป แล้วมันจะ เขาเรียกมันจะจืดเร็วนะคะ นี่เดินไปเจอมะพร้าวร่วงลงมามะพร้าวแก่ เก็บไว้ไปแกงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนพอเรามาถึงบ้านเราก็เด็ดยอดนะคะ ตั้งไฟเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาหั่นผักรอเนาะ ผักเราก็จะใส่ผักชีลาวเข้าไปด้วย ต้นหอมนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะ ซึ่งเราเด็ดยอดไว้แล้ว แล้วก็ทางบ้านปุ้ยจะต้มน้ำขี้เหล็กออก2น้ำนะคะ เพื่อให้ขี้เหล็กมันจืดเนาะไม่ขมมาก นี่เปลี่ยนน้ำแล้ว ระหว่างที่เรารอขี้เหล็กนะคะ เรามาต้มมาตำเครื่องรอ ก็จะมีหอมแดง พริก แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตำพอหยาบๆนะคะทุกคน ไม่ต้องละเอียดมาก นี่ค่ะ แล้วก็น้ำสองนี่ก็เทน้ำทิ้งนะคะ ตั้งไฟเลย เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็อันนี้เราจะใส่น้ำยะนางนะคะ ที่เราคั้นใส่ตู้เย็นไว้ ใส่หนังวัวลงไปเลยค่ะ พร้อมกับเครื่องที่เราตำไว้นะคะ ใส่เครื่องลงไป คนๆๆสักนิดนึง แล้วก็ตั้งไฟให้น้ำยะนางเดือดนะคะ ปิดฝาไว้ พอคิดกะว่าหนังวัวเนี่ยเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสใส่เกลือจ้ะ ตามด้วยรสดีนิดหน่อยนะคะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า2ทัพพีนะคะ นี่เรียบร้อยหอมมากเลยทุกคนหอมปลาร้า คนให้เข้ากันอีกรอบนึง โอเค คราวนี้เดือดแล้วก็ใส่ผักชีลาวลงไป ชะอม ต้นหอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักนะคะ หอมมาก อันนี้จะเน้นแบบว่าใส่ผักเยอะๆนะคะทุกคน ซดน้ำร้อนๆคือแบบเด็ดสุดๆ ปิดฝาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ นี่เดือดปุดๆเลยค่ะทุกคน แกงขี้เหล็กนะคะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักใส่ถ้วย ควันแบบยังขึ้นอยู่เลยทุกคนร้อนๆ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟยั่วเธอกันเลยนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวจ้า